มานะคุณครูจะสอนวิธีล้างมือที่ถูกต้องให้กับเด็กๆ เด็กๆกดสบู่ลงไปนะคะ ผสมน้ำเล็กน้อย แล้วเด็กๆก็ถูให้เกิดฟองหอมเลยถู ถู ถู
จื
จากนั้นเด็กๆนะคะหันหลังมือนะเอาฝ่ามือนี้นะคะ
ถือจะ ว้าวแม่
ถูหลังมือ ถู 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 เอานิ้วมือ ใส่เข้าไปที่ซอกนิ้วนะคะ แล้วก็ถู ถู ถู สลับอีกข้างค่ะ อีกข้างเลยค่ะ ถู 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 ซอกนิ้ว ถู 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 เก่งมาก เสร็จแล้วเด็กๆหันหน้ามาเอาฝ่ามือนะคะ ถูฝ่ามืออีกข้างหนึ่ง ถู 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 ซอกนิ้ว ถู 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 ฝ่ามือ ถู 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 ซอกนิ้ว ถู ถู ถูเด็กๆไปทางคุณครูนะคะเสร็จแล้วกำมือค่ะเด็กๆกำมือ
ถู
กำมือนะคะแล้วก็ถูฝ่ามือค่ะ
ถูถู ถู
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 ถู สลับอีกข้าง ถู
ถู
ถู ถู
แล้วก็ถู
เสร็จแล้ว
ถู
เอาฝ่ามือจับที่หัวแม่มือค่ะ
ถู ถู ถู
ถู ถู
ก็ถู
ถู
ถูถู
สลับข้าง
ถู
ถู ถู
ถูถู
ถู
ถูถู
ใกล้จะเสร็จแล้วเหลือตรงไหนอีกคะ
เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะ
อย่าลืมข้อมือของเด็กๆค่ะ ฝ่ามือ จับข้อมือ ถู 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 สลับอีกข้างค่ะ ถู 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 เด็กๆ เสร็จแล้วแล้วก็ทำไมคะ ล้างน้ำเปล่าให้สะอาด ล้างเลย ล้างน้ำเปล่านะคะ โอ้โห ไหนดม ดมสิคะ มือของเด็กๆหอมหรือยัง โอ้โห หอมแล้วก็สดชื่นมากๆเลย เด็กๆปลายทางก็เหมือนกันนะคะ เวลาล้างมือต้องล้างให้สะอาดนะคะ มือเราก็จะหอม